พอดี เขาทำให้แม่มา20 ปีแล้ว ก็ นี่ ไก่ย่างเจ้านี้อร่อยมากไม่รู้เขาซื้อจากตรงไหนอร่อยมากเลย เนี่ยน้ำจิ้มก็อร่อย ข้าวเหนียว2 ห่อ เนี่ยอร่อยมากเลย เมื่อกี้กินไปแล้วนะ เนี่ยจะมีปีกเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยมาก น้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มแบบ มะขามเปียก อร่อยมาก ปีกไก่ ชอบกินตรงปีกกับตรงหนัง ไข่ย่าง เขาซื้อมาให้ คนทำบัญชีเขาทำให้แม่มา20 ปีนะ มันสะใจมาก ไอ้ตัวเหี้ยที่ทำกรรมกับแม่ไว้ เสียชื่อเสียงไปทั่วโลกอ่ะ มีคนด่ามันไปทั่วโลกอ่ะสมน้ำหน้า ทำกรรมกับแม่ไว้ กรรมติดจรวดเร็วมาก กรรมติดจรวดเร็วมากเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ทำกรรมกับแม่ลีน่าไว้เยอะ กรรมติดจรวด เสือชื่อเสียงไปทั่วโลก ไก่ย่างอร่อยมาก เขาให้มา คนทำซิให้ ซื้อมาฝากอร่อยมาก นะ อันเนี้ย กินไม่ได้ <laughs> ตรงนี้กินไม่ได้เนาะมันเหนียว แต่มันอร่อยอ่ะไก่ย่างเจ้านี้อร่อยมาก มันอร่อยมากอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมมันอร่อยมาก แม่ชอบกินตรงไหนรู้ป่ะ ตรงที่มันเป็นปีกกับตรงน่อง เรารู้สึกว่า มันจะอร่อยอ่ะมันหนึบหนึบ อร่อยมากไก่ย่าง มันนอนบอกว่า ก็ไอ้เหี้ยนี่แหละ ที่ใส่ร้ายฉันเมื่อปี65จนฉันเนี่ยตกงานจนถึงทุกวันเนี้ย ไม่มีคนจ้างงานฉันน่ะทำฉันเสียชื่อเสียง วันนี้มันโดนบ้างละ ดังไปทั่วโลกเลย สะใจจริงๆ กรรมสนองมันเนี่ย มึงอยากรู้เป็นใครมึงต้องเข้าไปดูในเพจคุณหญิงกอบโกย คุณหญิงกอบโกยเพจคุณหญิงกอบโกย เขาแฉไว้โอ้โห สะใจ เข้าไปดูเพจคุณหญิงกอบโกยเลย เนี่ยอีลูซ่ากิม มันบอกสงสารนางงามอินเดียมากๆ นางออกมาแฉใหญ่เลยเนาะ นางบอกว่านางอ่ะ นางไม่กินมังสวิรัตินางกินมังสวิรัติ แล้วนางก็ไม่มีอาหารกิน นางก็ต้องไปสั่งจากแก๊ปกิน นางบอกว่านางอ่ะ ต้องการมีเกียรติไม่ให้นางมานั่งขายของใน TikTok <laughs> สมัยก่อนนางงามมาเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะเหมือนอภัสราอย่างเงี้ย ปุ๋ยพรทิพย์อาจจะได้รับเกียรติ อย่างสูงสุด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไง <laughs> นางบอกว่าตอนที่นางอยู่ใน ประเทศนางที่นางได้มงกุฎมา นางเป็นแบบเหมือนกับสตรีผู้สูงส่ง แล้วนางไปทางอินเดียส่งนางไปเมืองคานเองนะ ไปเดินพรมแดงที่เมืองคานเนี่ย นางบอกว่านางมีเกียรติมีศักดิ์ศรีประเทศของนาง ผู้หญิงที่เป็นนางงามเนี่ย คือคนที่แบบ สูงส่งอ่ะ ได้รับเกียรติอ่ะ เป็นตัวแทนของประเทศไม่ใช่จับนางมาขายของใน TikTok <laughs> อีอยู่ใต้กิมอ่ะ คนทำไม่ดีกับแม่โดนกรรมตามหมด <laughs> กรรมติดจรวดเลยจริงๆนี่พูดตรงๆนะ ฉันโดนมันกลั่นแกล้งจนฉันตกงานไม่มีงานทำไม่มีใครจ้างฉันเสียชื่อเสียง แต่ฉันนี่กินเว้ยไอ้อยู่ถ้ากินเนี่ยคนทำบัญชี ให้มา20 ปี ซื้อมาให้ฉันกินเมื่อกี้ มูลนิธิลีน่าจังของฉันเนี่ย ต้องไปยื่น บัญชี นางซื้อมาฝากให้ฉันกินเนี่ยอร่อยมาก มีความสุขมากเลยวันนี้ <laughs> มีความสุข ฮัลโหล
สวัสดีครับ FC ครับ
บล็อกเลย <laughs> กูกำลังเล่าข่าวตื่นเต้นเล่าใจเสือกโทรมาขัดจังหวะ ยูซ่ากินมาบอก สงสารนางงามอินเดียมากๆ บอกว่าสงสารนางงามอินเดียมากๆ อีลียงบอกว่าคุณหญิงกอบโกยใช่ไม่ใช่ คุณหญิงกอบโกยเนี่ยฉันจะเล่าให้ฟังเลยตอนที่ฉันไปเป็นกรรมการมิสยูนิเวิร์สอะ ที่ไอคอนสยาม เขาเข้ามาขอแม่ถ่ายรูปเลยนะ คนเนี้ยเข้ามาขอแม่ถ่ายรูปเลยเขาเรียกฉันว่าอาจารย์เลย เธอไปดูในเพจเขาเลยเขาเรียกฉันว่าอาจารย์ลีน่า ไม่ใช่แม่เต๋า อียูซากิมบอกแม่แล้วนางเอาเงินที่ไหนใช้เอาก็พ่อแม่นางนี้ พ่อแม่นางมีเงินให้ใช้ นางก็ขอจากครอบครัวไง นางก็ขอจากครอบครัว แม่เต๋าเหรอแม่เต๋าเขาไม่กล้าหรอก จะเต็มโน่น แม่เต๋าทีวีพูอ่ะเขาทำงานกินเงินเดือนเจ๊ติ๋มทีวีพูเขาไม่กล้าหรอกเขากลัวเจ๊ติ๋มไล่ออก ต้องฟังคำสั่งเจ๊ติ๋ม คุณหญิงกอบโกยก็คือคุณหญิงกอบโกยที่ผู้ประดึงความยุติธรรมให้กับนางงามเว้ยเป็นกระบอกเสียงให้นางงามทั่วโลกเว้ย <laughs> เอ้า ก็อีนั่นไง นางงามนางสาวไทยอ่ะที่เพิ่งได้อ่ะหมูแฮมอ่ะ ก็ทำจมูกที่เดียวกับฉันเลยนะ หมอจำรูนไง หมอจำรูนนี่เป็นหมอที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเป็นอาจารย์หมอนะ หมอศัลยกรรมทั่วทั้งประเทศต้องเรียนกับเขานะเป็นอาจารย์หมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี หมูแฮมเพิ่งทำจมูกกับหมอจำรูนได้6 เดือนเนี่ยนางได้เป็นนางสาวไทยอ่ะรู้จักหรือเปล่า ยูซากิมบอกไปด่านางว่าทำนมด้วยนะ ทำไมดูตรงโอ้ผู้หญิงสมัยนี้เขาทำนมทั้งนั้นกูยังทำเลย นี่กูโนบานะกูเอาไอ้เนี่ย ที่ปิดจุกหัวนมมาปิดเท่านั้นเองเพราะอายุเยอะแล้วมันใส่อึดอัดไม่ไหวอะ66เดี๋ยวก็ตายแล้วอะ ใส่อึดอัดไม่ไหว <laughs> ยูซากิมบอกคนทำไม่ดีกับแม่โดนกรรมตามทันหมด อีลียุงอีลียุงมึงเป็นใคร เนี่ยนี่ยูซากิมพูดหรือเปล่า มึงไม่ต้องมาพูดเรื่องชนะคดีแพ้คดีกูแจ้งไปอีกตั้ง10 กว่าคดีอยู่ในศาลอยู่ในสน.พหลโยธินอีก6 คดีอยู่ในสน.พญาไทอีกหลายคดี อีลูยุงมึงเป็นใคร มึงเป็นใคร อีลียุงมึงเป็นใครเนี่ย YOUNG แล้วก็ขีดแล้วก็ F อะมึงเป็นใคร มึงไม่ต้องห่วงหรอก ต่อให้กูตายคดีก็ยังอยู่ แต่กรรมติดจรวดไงอีลียุง กรรมติดจรวดมึงรู้เปล่า <laughs> มันก็จะเอาคดีกูมากบข่าวไงที่อีอินเดีย ไลฟ์สดเมื่อคืนเนี่ย ทำไมมึงไม่ไปดูตรงนั้นอีลียุง นะ เสือกอีเหี้ย โง่เป็นเครื่องมือให้เขาควาย มันไม่มีประโยชน์หรอก เข้าใจหรือเปล่าอีลียุงอีควาย ตกเป็นเครื่องมือเขา สิ่งที่มึงไปเล่นน่ะไปเล่นอีอินเดีย อย่าเสือกมายุ่งกับเรื่องของกูอีลียุงอีควาย นู่นเลยมึงไปเพจคุณหญิงกอบโกยเลย อีลียุงไปเพจคุณหญิงกอบโกยค่ะ <laughs> นี่อยู่แซ่กิมบอกตอนนี้มันโดนกำเล่นงาน คนด่าทั่วโลกอับอาย อีลียุงอีโง่อีควาย โน่นไปเพจคุณหญิงกอบโกย โถอีเหี้ย เขาจะกบข่าวอีอินเดีย เข้าใจหรือเปล่า กูไม่สนใจ <laughs> มึงไม่ต้องมาเสียมเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงอีสัตว์ นู่นเพจคุณหญิงกอบโกยเลยไปเล่นเลยอีสัตว์ คุณหญิงกอบโกยผู้ประดุงความยุติธรรม <laughs> เขารู้ว่าข่าวนี้มันเสียไง ก็เลยพยายามจะเอาข่าวกูไปกบไง มึงก็เสือกโง่เป็นเครื่องมือเขาอีลียุงอีควายอีเหี้ย กรรมสนองแล้วไงไอ้สัตว์ มึงรู้หรือเปล่ากรรมสนองแล้วไงไอ้สัตว์ ไม่เห็นเหรอ มึงอยากรู้อะไรไปเพจคุณหญิงกอบโกย ควาย ทำไมมึงไม่เอาเรื่องคุณหญิงกอบโกยมาเล่าอีสัตว์ คุณหญิงกอบโกยคือผู้พดุงความยุติธรรมให้กับนางงามทั่วโลก ไอ้เต๋ามันไม่กล้าหรอก มันกลัวเจ๊ติ๋มไล่มันออก มันกินเงินเดือนเจ๊ติ๋ม เจ๊ติ๋มสั่งอะไรมันก็ต้องทำ ไม่งั้นมันโดนไล่ออก แก่แล้วก็ไม่มีคนจ้างใครจะจ้าง แหมอีควายมาถามผู้หญิงกอบโกยกับพี่เต๋า มันไม่ใช่ กอบโกยก็คือกอบโกย ชื่อเล่นมันชื่อก๊อฟ มันเคยมาขอกูถ่ายรูปด้วย ยืนรอคิวตั้งนานเพราะตอนนั้นกูฮอต ตอนกูไปเป็นกรรมการให้แม่ปุ้ยอะกูฮอต มึงรู้ป่ะ สร้างกระแสให้แม่ปุ้ย จนแม่ปุ้ยอะดังระเบิดเลยมึงรู้ป่ะ ไม่มีการประกวดจัดประกวดนางงามไหนสนุกเท่ากับตอนนั้นที่กูเป็นกรรมการ คนก็ชอบคิดว่า คุณหญิงกอบโกย เคยเต๋าไม่ใช่ เต๋ามันไม่กล้าหรอกมันกลัวโดนไล่ออก อยู่ซากิมบอกคุณหญิงกอบโกยสวยแต่หน้าใหญ่ไปหน่อย <laughs> เนี่ยอีลียุงเนี่ยอีตัวเสี้ยมอีเหี้ย เขาให้มึงเขาเล่าข่าวเรื่องคุณหญิงกอบโกยอีสัตว์นี่มาเรื่องของกูเลยมึงไม่ต้องกลัวหรอก คดียังเยอะแยะอยู่ในศาลกูตายคดีก็ยังไม่จบ กูสาไม่เล่ามึงเสือกมาเสี้ยมอีสัตว์ พวกเหี้ย ไม่ได้เคลมผลงานให้ตัวเองครับ กูบอกว่าให้ไปดูคุณหญิงกอบโกยเขาแฉอะไรไว้เยอะแยะ เข้าใจป่ะอีลียุงอีสัตว์เมหนูชอบดูข่าวนางงามมึงก็ไปเอาดูเพจคุณหญิงกอบโกย ตกเป็นเครื่องมือเขาอีสัตว์ เคลมผลงานเหี้ยอะไรกูไม่ได้ยุ่งเลย อีสัตว์ กรรมสนองมันไงกรรมที่มันทำกับกูไว้ไง ประจานกูจนกูไม่มีงานทำตกงานมา2 ปีแล้วไม่มีจะแดกนี่ดีว่าแดกไก่ย่างนี่เขาให้ฟรีนะ คนทำบัญชีซื้อมาให้แดกมึงรู้หรือเปล่าอีเหี้ยไอ้ลียุงไอ้สัตว์ เนี่ยไอ้วิเชียนอีกคนหนึ่งไอ้สัตว์ใส่หัวไปเดี๋ยวจะบล็อกพวกเหี้ยๆอย่างพวกมึงอ่ะเหี้ย เป็นเครื่องมือของไอ้เหี้ยนั่น ไอ้เหี้ยนั่นจะกรรมสนองเร็ว กรรมสนองเร็วเลยแหละ <laughs> เสียชื่อเสียงไปทั่วโลก ก็เลยจะเอาข่าวกูไปกบ จะเอาข่าวกูไปกลบเตะกลบที่อินเดียออกมาประณามใช่ไหม ไอ้ควายโน่นไปเอาของแม่คุณหญิงกอบโกยเพจคุณหญิงกอบโกยเฟซบุ๊กแบบไปดูเลย ไอ้สัตว์ ยูซ่ากิมบอกว่าทำไมอินเดียถึงไม่ยอมคนอ้าว คนอินเดียมันฉลาด IQ มันสูง IQ มันสูงมันฉลาด ประเทศมันก็เป็นมหาอำนาจอ่ะประชากรมันเยอะอ่ะเป็นอันดับ2ของโลกในอินเดียรู้หรือเปล่า แล้วประชากรเขาอ่ะ IQ สูง เป็นประเทศที่ผลิตไอทีที่แบบ อันดับหนึ่งของโลกอ่ะผลิตไอทีอ่ะรู้หรือเปล่า ยูซากิมอ่ะทำไมก็รู้อย่างอียูซากิม เพราะคนอื่นน่ะมันโดนข่มเหงรังแกไง ก็เหมือนกูอ่ะ โดนข่มเหงรังแกโดนข่มเหงรังแก วันนี้โอ้โห รีบจะเอาอันเนี้ยขึ้นมาเพื่อจะมากบข่าวอีอินเดียด่า กบข่าวไงสร้างกระแสไง กูสะใจจะตาย สะใจไง อินเดียคือตัวแทนของผู้หญิงงามทั่วโลกที่ลุกขึ้นมาสู้ ก็มันไม่ยอมคนไง มันบอกว่ากูต้องการมาเป็นนางงามที่ทรงเกียรติ คือประกวดแล้วกูต้องเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าเหมือนอภัสราอย่างเงี้ยประเทศไทยเห็นไหมอภัสรา ปุ๋ยพรทิพย์เห็นไหม เป็นตัวแทนของประเทศนั้นเป็นผู้หญิงเป็นแบบมี power อ่ะ ไม่ใช่แบบประกวดเสร็จเอากูมานั่งขายของใน TikTok ก็เหมือนกูเนี่ยทุกวันนี้ก็นั่งขายของใน TikTok เพราะไม่มีจะแดก